สกิปเดินออกไปเล่นชิงช้านู่นไปลูกไป เออ ไปไหนไปไหน
อันนู้นก็ได้นะเล่นอันนู้นก็ได้นะ
ไปไหน
แอะไม่เก็บไม่เก็บ
ขยะขยะ
ขยะขยะเอาไปนั่งชิงช้านู่นไปนั่งชิงช้านู่นกับป๋าไปลูกไป
กิฟนี่นี่นี่กิฟ
นู่นไปนู่นไปลูกไป เอาไปนู่น ไปนั่งชิงช้าแล้วไปนั่งชิงช้า
นั่งว่าจะนั่งไหมนั่งช้าไหม
ไปนั่งชิงช้าไป
เอามา เอามานั่งตักป๋าเปล่า หรือจะนั่งเอง เอามานั่งก่อนนั่งเดี๋ยวป๋าเข็นขึ้นเดี๋ยวป๋าแกว่งให้นั่งเองเลย
อันนี้มานั่งแล้ว อ๋อ มันมีอันเล็กอีกนี่ โอ้โห แต่อันนี้เส้นเดียว เดินได้มั้ง โอ้เนี่ยป๋าเห็นไหม เป็นกิจกรรมสองอันละ มีสองเชือกกับหนึ่งเชือกไปรีบไปนั่งกับป๋าก่อนเร็ว
เอลี่อะตัวไหนเดี๋ยวมันขึ้นก็ได้
เออ เดี๋ยวค่อยขึ้นอ่ะนั่งก่อน เดี๋ยวให้พี่ต้นหอมเป็นไกด์ให้พาทัวร์ฟาร์ม เออเหอะ